สวัสดีครับ เด็ก
หิมะตกค่ะ
ๆหิมะตกเบลลี่ค่ะลูก ถ่ายไหมถ่ายไหม เป็นไงคะลูก
น้องเอ
หิมะนุ่มไหม นุ่มมากเลย
นั่งเล่นใหญ่
หิมะนุ่มๆ
หิมะตก
หิมะนุ่มๆที่ไม่มียังไม่มีใครเหยียบ เบลลี่
ป้านอนลองเหยียบเลย
เป็นที่ที่ไม่ค่อยมีคนมา ถ้าใครมาก็ต้องเดินเราต้องเดินที่รักเราต้องไปเดินไปถ่ายตรงนู้นน่ะเลยไอ้ที่เราจะอยากถ่ายอ่ะ
น่ะ โอเค
อ่ะพี่ฟาดมา
พี่ฟ้าจะพายเปล่าลูก
แป๊บนึง พี่จะลองเหยียบขึ้นไปดูนะ
หิมะตกเยอะเลย
พี่ เหยียบเลย แม่ดูเบ็ด
จ้าปล่อยน้อง
รีบวางจมนะลูก
คุณลงไปก่อนดีกว่าคุณ
<laughs>
โอ้ยเข้าตา เดี๋ยวเข้าตา คอยดูนะทุกคน น้องไม่กลัวจริง
อ๋อ
แม่นี่วัดของมันจริงเหรอ